ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ชาวบ้านปรสิตจะตามล่าคุณที่บ้านช่วยกันกดไลค์ด้วยกันนะครับ
อ้า
มาไปตู้ไปตู้โอเค
พี่มามา
กินก็ถึงเวลาแล้วล่ะ
ไอ้ก้ามันตะโกนไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้า ไอ้ก้าใครฆ่าใส่คนได้ให้เงินเดือนเพิ่มเว้ยมาดิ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 ไอ้พวกหิวเงินเดือนมาแล้วไอ้พวกหิวเงินเดือนมาแล้ว
รวมกันทุกคนรวมกันมือฆ่าแล้วอ่านกัน
ไม่มันจะหมดเวลาแล้วทุกคนเหลือไม่กี่ทีแล้วทุกคนมันจะหมดเวลาแล้วโอ้ยจะตีกู มาแล้ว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 
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ผมไซโคนเคนทอสเคียวยะคุงลาฟิลแล้วก็ไฟโรนะครับอยู่ในเกมของไมค์ครับนะครับวันนี้เราเดี๋ยวเป็นอะไรนะวันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบนะครับเพื่อหนีจากตัวที่มีชื่อว่าปรสิตหรือว่าชาวบ้านปรสิตเนี่ยทุกคนนับในนะครับโอ้โห ต่อยแม่งไงก้าอืมมาเนี่ยทุกคนไม่พูดมากทำเพจเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคนสุ่มเลยครับคนแรกใครเป็นไซโคน
ไอ้
ไซโคนเป็น
มึงเป็นคนเป็น
กูไม่ได้กูไม่ได้เกย
ไปเร็วไปเร็วการตายทุกคน
เป็น
เออ
ครับเราต้องรีบฆ่าคนนี้นะครับก่อนที่มันจะไปหาที่ซ่อนนะทุกคนรีบฆ่ามันนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็จบเวลานะครับผมหน้าตาเนี่ยผมน่าจะเหมือนปลาราเฟลนะทุกคนนะเริ่มหากันเลยครับชึบ
อ่าแน่จริงก็
เอ๊ะใครใครพูดอะไรใครพูดอะไร
พี่แซมแบบนะพี่แซมคนเหลี่ยมดูดิตี
เฮ้ยจับเวลาแล้วจับเวลาแล้วจับเวลาแล้ว ทุกคนอยู่ไหนกัน
พูดหน้าตาเหมือน
พี่แซมคน
เนาะ
อะไรก็หมด
เหลี่ยม
ทุกคนอยู่ไหนกันเนาะเอ้ยเดี๋ยวเห็นหัวเคยะบอกว่าทุกคนเอาไม่ใช่นี่หว่าทอสนี่หว่าตกใจ
แน่ เฮ้ยพี่แซมมาน้องอ่ะพี่แซม
พี่ไม่ได้เมินพี่ไม่ได้เมิน
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยทุกคนฟังนะฮะ
น้อง พี่
ผมจะฆ่าภายในสามสอง หนึ่ง เรียบร้อยแตกหนึ่งนี่เกียร์ตั้งทำไมหรอเกียร์จากปรสิต
นอน
เฮ้ย
เปล่าเฮ้ยหรือไป
พี่แซม
ถ้า
แบบแม่ผมไม่แอบอ่ะเอากำลังมาพี่แซม
แง่แง่ แง่แง่จริงว่าเปล่าผมไม่ได้โกงนะครับทุกคนก็เคยะตายคนแรกนะครับเคยะคุณติดเชื้อในปรสิตเลยคุณมาเป็นปรสิตผมเลยนะคุณติดเชื้อ
ไอ้ปิงดูกึ่งกินไอ้ปิง
เออเออนี่เสียง นี่เสียงปรสิตหรือเพียงเสียงตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนเฮ้ยทุกคนบ้านหน่อยดิฮะราเฟลน่าจะจุดพูดหน่อยดิ
เมื่อเมื่อกี้เสียง
ไม่
เฮ้ยน่าจะจุดพูดกันหน่อยเร็วอยู่ไหนกันน่ะ
แกมันพวกแกมันเป็นปรสิต
อยู่ไหนกันอ้าอยู่ไหนกันอ้าอยู่ไหนกันอ้าเธอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลาฟาเอลลาฟาเอลจะไปไหนเฮียอยู่นี่เฮียไปข้ามมาเร็วเฮียดัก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 เออดักตีมันตีมันตีมันเฮ้ยจะมามาล่อมาได้ไงอ่ะทุกคนมันโกงเลยตีมัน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 ไอ้ยาทีเดียวมันจูมันจูมันจูกูหนึ่งเกมมานอน แกข้าเราสวยโอ้ทุกคนรับพี่ปามันจูได้ทุกคนดูอยู่โคตรโกงครับ
สัตว์
อ่าอุลาอุลา
จริง
ผ่านไปแล้วตอนนี้ครับตอนนี้ผ่านไป
ลันเลอุเล
หนึ่งนาทีเฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์มันกวนตีนว่ะอาจารย์มันกวนตีนว่ะ
เออ
อาจารย์มันกวนตีนอาจารย์ไม่ใช่แถวนี้แน่เลยอ่ะเออเลย
ไอ้ก้า
มาลงมาลง
ไหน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  ไหนไหนไหน
ลอยได้
มาลงมาลง
ไหนไอ้ก้ามันโกงอ่ะ
แล้วมันอยู่
หนึ่งหนึ่งโมยัง
บน
เฮ้ยเจอแล้ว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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ยไอ้โพดักไปโพดักไปเฮ้ยเลยเลยเลยไอ้ไอ้โพเลยทุกคนไอ้โพเลยไอ้ก้ามานี่มึงไปไหน
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เย้ เย้
มึงนี่
เอ๊ะ
ฮูเล
มึงมานี่
ฮูราฮูราเบเตเรฮูราฮูรา
มึงมานี่ มึงมานี่มึงมานี่ไอ้ก้ามานี่
ฮูราบิราเตเวลาฮูไรฮูเร
มานี่ เกี่ยวด้วย
ไอ้
อาสวย เฮียไอ้จ้ามันกวนตีอย่างนี้ผมว่าอยู่แถวนี้แน่เลยจุดจุดที่ปลาตายใช่ป่ะ
เอาเอา
ชัวร์เลยไอ้จ้าอยู่จุดที่ปลาตายแน่เลยอ่ะ
อ่ะดูดิอ่ะ
ข้างบนเหรอ
ดูดิ
จริงเหรอ
เฮ้ยเหลี่ยม
อ๋อกูเล่นอยู่ไหนกูละเฮ้ยเฮ้ยแค่แค่ไอ้จ้ามันอยู่จุดที่มันเป็นจานดาวเทียมนะ เฮ้ยเฮ้ย กวนตีนกูอ่ะจ๊ะฮะ
ทำไมจ้าตัวทำไมจ้าตัวเล็กจัง
เออทำไมไอ้จ้ามันโกงดูมันตัวแบนเกินอ่ะทุกคน แล้วกู เรียบร้อยโดนแล้วเจอแล้วเจอข้ามไปเร็วไงข้ามไปเร็วข้ามไปเร็วตามไปเร็ว จ้ามึงจะไปไหน จ้ามึงจะไปไหนจ้ามึงจะไปไหนเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเรียบร้อยโดนโดนโดนเกี่ยวลูก ข้ามไปเร็วตัวมันตัวมันคนทุเรศเลย เออเรียบร้อย
นั่นแหละ
เนี่ยจ๊ะมันมึงตายเพราะอะไรไหมตัวมึงตัวมึงมันทุเรศเกินเออแล้วทุกคนโอเคทุกคนครับไปรอบที่สอง let's go โบสุ่มเลยครับทุกคนใครเป็นฮะไปอะโล ไปแล้ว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 ไปโลดีเร็วดีเร็วทุกคน เฮ้ยไอ้ตรงนี้ก็เนียนนะ เฮ้ยมันแล้วมึงอย่าไปตีตรงล็อบบี้เดี๋ยวมึงไม่จะตีกันทำไมเนี่ยทุกคนเราไปหาที่แอบกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม เฮ้ยรีบนับเหรอโอเคทุกคนครับสี่นาทีจับนาฬิกานะครับทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นซ้ายมือว่านั่นแหละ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 
สีแดงอะไร
ไอ้ไอ้ก้าเงียบมันไม่เห็นมันไม่เห็นไอ้ก้าเงียบเฮ้ยทุกคนครับวรวรสิทธิ์ตัวนี้มันกินน้ำมันทองเหรอทุกคนชาวบ้านตัวนี้วะมาเลยวะมาเลยวะมาเลยวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
อ้ามาเจอผมมาเจอผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้จ้าอย่าฆ่ากูไอ้จ้าเธอตั้งคนเต็มเลยมาเร็วมาเร็วอู้เนียนเว้ยเนียนเว้ยเนียนเว้ย
ฮัลโหล
พี่แซมมึงเข้ามาดิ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  นูบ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 ต้องยอมนูบ
ผม
ไอ้ก้าช่วยด้วยก้าช่วยด้วยก้าก้าช่วยด้วยก้า
มาหาผม
ก้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อยู่ในน้ำเมื่อกี้ฉันได้ยินนะ
เฮ้ยจ้าจ้าไอ้ก้าไอ้ก้าอยู่บนน้ำพุไอ้ก้าอยู่บนน้ำพุอยู่บนหัวมึงอะบนหัวมึงอะเออได้แหละได้แหละ
ไม่มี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 
ซีเล็กซีเล็กซีมี
มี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 
แอบดีดีกว่า
มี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 
ไอ้ก้ามึงตายแน่ก้า
โอ้ตายใช่พี่พี่พี่เกิดไปพี่
ไอ้ก้าไอ้จ้าจ้า
อย่าอย่าอย่า
วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาไอ้ปรสิตวิ่งขึ้นมาไอ้ปรสิตจุกหลบหลบหลบชิงรถทุกคนหลบครับทุกคน ไปแล้วกูไปแล้วเจอกันไปแล้ว
เฮ้ยไม่กล้าไม่ได้เลย
ซีเล็กซีเล็กซีหมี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  อะไรมองอะไรเฮ้ยมันมันโกงมันโกงมันโกง กูเมื่อไหร่กูจะรอดเนี่ยเมื่อไหร่กูจะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอง
เอาเจอใครเอาเอาเอาแค่ตายเอาเรียบร้อยเฮ้ยแต่ผมตายก่อนผมเป็นใช่ไหมโอเคไปแล้วทุกคนหาต่อครับเฮ้ยแต่ผมจำได้นะไอ้ปลาแอบไหนทุกคน
พี่แซมโกรธพี่แน่
น้องลาฟาเอลน้องลาฟาเอลน้องน้องลาฟาเอลจะเนียนหรอ จ้าจ้าจ้าพี่ดักล่างจ้าพี่ดักล่างจ้าพี่ดักล่างจ้า
คนนี้คดีน่ะ
จ้าจ้าจ้ายิงมาข้ามมันจ้าเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว จ้าไอ้ก้ามึงตายแน่ก้ามึงตายแน่ก้าไอ้ก้ามึงตายแน่เออ เออ เฮ้ยเดี๋ยวจำได้ว่าลาเฟลแอบแถวนี้ด้วย เรียบร้อย เดี๋ยวความจำมันดีทุกคนไม่แอบแถวนี้ทุกคนนะครับท้องป่าแล้วโอเคทุกคนรับไปรอบสาม let's go มาครับสุ่มเลยไอ้ก้ามึงเอาปูมาไปแล้ว
ไม่
ไอ้ก้ามาคืนไอ้
ไม่เอาไม่ให้ไม่ให้
เอามาคืนโอเคกดฮึบลาเฟลเป็นไม่เอาลาเฟลเป็นออนให้นะครับลาเฟลไม่เป็นนะครับทุกคนคนต่อไปครับไซโคไปไปแล้วไซโคไปไปแล้วลาเฟลไปไปแล้วไซโคไปไปแล้วลาเฟลไปไปแล้วไซเคียวยาคุงเป็นเย่ เราจะเราจะอนุโลมให้นะฮะ เราจะ เราจะไม่ให้ลาเฟลเป็นเราจะอนุโลมให้ทุกคนนะไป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 โอเคสี่นาทีจะเวลาหามได้เลยครับคุณคยอ อุ้ยชิบหายทุกคนเห็นแล้วไหมครับข้างหน้าผมเลยทุกคนเห็นแล้วไหมเห็นแล้วไหม อ้าวมันไล่กันแล้วมันไล่กันแล้วมันไล่กันแล้วทุกคนมันไล่กันแล้ว
แกมาช่วยพี่หาไหม
มาตามพี่จะแบกกันน้องมาตามพี่จะแบกด้วยมาตาม
ไอ้ไอ้อะ
เข้าไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มาไปตู้ไปตู้โอเค
กินก็ถึงเวลาแล้วล่ะ
ไอ้ก้าวมันตะโกนไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้า ไอ้ก้า ไม่เอาเป็นเบื่อแล้วเป็นเบื่อแล้วเป็นเบื่อแล้วไม่เอาเว้ย ไม่เอาเว้ยไม่เอาเว้ย
ไม่เอาไม่เอา
ไอ้ก้าตายเลยว่ะก้าตายผมก็ได้ทุกคนนะไอ้ก้ามันกระจอกมากเลยทุกคนมันช่วยเป็นนะฮะโอ้ชิบหายแล้วไปแล้ว
แล้วผมให้เวลาคุณหนีหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
คุณคุณบอกให้เวลาผมแต่คุณไม่ได้ตามผมนี่ก็ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะก็ยอ
คุณเต็ม
จะด้วยเฮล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 ด้วยด้วย
ตามตามลาแก
ลาเลยเลยเลย
จุกจุก ตายเรียบร้อยแม่งเอ้ยดักหน้าดักหลังไม่เอาอ่ะ เฮ้ยลาเฟียโคตรเนียนทุกคนครับ
เออมันมันเมื่อกี้มันด่าผมนะไอ้ไฟโลนอ่ะ
ไอ้ไฟโลน ไอ้ไฟโลนไม่ตัวคนเลยโคตรเนียนอ่ะ
เฮ้ย
ไฟโลนโคตรเกลียนเลยทุกคน
ไม่ตอนผมเจอ
นะ ลาเฟลกำลังลาเฟลกำลังจะตายไปในสาม มาดีเร็วมาตั้งดีเร็วมาตั้งดีเร็วมาตรงมาตรงไปเลยไปหาจานตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เรียบร้อยอาจจะตายไปในสาม
เอาวิ่งมาราธอนเอาวิ่งมา
มามาตรงไปหาจ้ามาตรงไปจ้าตรงไปในน้ำตรงไปในน้ำเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปตรงไปหาจ้าหาจ้าเรียบร้อย ทุกครับ
เมื่อกี้ไม่ขอเลี้ยวขวาไป
ทุกคนดูทุกคนเห็นทุกคนเห็นจิ๋วไอ้จิ๋วจิ๋วจิ๋ว
ไอ้
ไอ้จิ๋ววิ่งเร็วจิ๋วจิ๋วไอ้จิ๋วไอ้จิ๋ว
จิ๋วจิ๋ว
ไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วกำลังจะตายไปในสามจิ๋ว ไอ้จิ๋วกำลังจะตายทุกคนไอ้จิ๋ว เฮ้ยมึงแม่ทำทำลายต้นไม้กูหมดเลยว่ะพวกนี้พวกนี้ใส่ไม่ดีเลย ไม่นะทุกคนไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วตายไอ้จิ๋วมันกดเก้าอี้ไม่ได้มันมันตัวเล็กเกินเรียบร้อยทุกคนครับโอเคไปทุกคนครับรอบที่สามไอ้รอบรอบสุดท้ายครับทุกคน let's go ไปทุกคนครับรอบท้ายสุ่มเลยครับผมใครเป็นครับสุ่มเลยสุ่มเลย
ใครเป็น
เคนทอนเป็น ไปเร็ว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 ไอ้กาเป็นไอ้กาเป็นหนีเร็วรีบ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 หนีเร็ว ไปเร็วไอ้ก้ามาได้ไงมึงเป็นไม่เหรอเอาไป ไอ้ก้ามาไปก้า
ผมมาได้ไงเนี่ย
รีบรีบข้ามก่อนรีบข้ามก่อนก่อนที่มันจะก่อนที่มันจะรู้จุดซ่อนเราทุกคนครับเราต้องรีบข้ามมานะฮะหาที่แอบหน่อยดีว่าทุกคนแอบไหนดีวะแอบไหนเนียน
อาจะจะจะ
ตรงนี้โคตรเนียนบอกเลยไอ้ก้าบอกเลยตอนนี้พวกพี่มันเป็นลัทธิคนตัวแบนตัวหน้าอย่างแบนเลยทุกคนดูหน้าแบนนะไอ้ก้า ไอ้ก้าพี่ใบให้นะพี่อยู่จุดที่ก้าเคยโดน โดนตีทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ไม่นะเคีย เคียตายคนแรกเออ
ไอ้ที่ เด็กตัวเด็ก
ไม่นะไม่นะไอ้ก้ามันจะหามึงจะหาเร็วไปแล้วไอ้
เดี๋ยว
เอ้
ก้า
ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้อาจารย์ดีแล้วอาจารย์ดีแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยทุกคนดูโอ้วิ่งกันเต็มเลย
เออ เอ้ยเอ้ย เออเออ
วิ่งกันเต็มเลยวิ่งกันเต็มเลย
เฮ้ยเอามูลเอามูล
แล้วแล้วมันตัวแล้วแล้วมึงเป็นตัวอะไรอาจารย์มึงเป็นตัวอะไรอาจารย์
มีมี
วิ่งมาแถวนี้เลยเหรอ
มี
อาจารย์ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
มี
นี่
มีมี
นี่ นี่นี่
มี
อยู่ไหน
อาจารย์วิ่งไปอาจารย์วิ่งไปไม่ได้อาจารย์ตายทุกคนจะกูอะไรอาจารย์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 มึงอาจารย์มึงโกง
มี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  มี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 
พี่แซมพี่แซมต้องรอด
ไม่กูจะตายไปเลยสามจ้าจ้ากูจะตายรออยู่รออยู่
อ้าวอยู่ไหนวะ
อ้าว
ตัวแบนตัวแบนตัวแบนแบนไว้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 
เฮ้ย
แบนไว้
ไฟลงมาที่ โอ้ยส่งผลต่อเงินเดือนไม่ได้ส่งผลต่อเงินเดือนดู
กูแบนกูกูเป็นตัวแบนอยู่กูเป็นตัวแบนอยู่แบนอยู่ยังแบนอยู่ยังแบนอยู่
เอา
ท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าโคตรเนียน
ไม่เอาว่า
พี่ยังเนียนอยู่น้องๆพี่ยังเนียนอยู่
เฮ้ย ดูดูคุณกันอะ
พี่ยังเนียนอยู่พี่ยังเนียนอยู่
เฮ้ยแค่คนไอ้ไฟมัน
เฮ้ยคิดไงวะ
เออ ไอ้ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า ปลาปลาเอ้ยเหลือเหลือปลากับพี่ไม่นะปลาสังตายทุกคนไม่นะเหลือผมคนเดียวนะครับเนี่ยไม่เป็นไรครับ
นี่ใครกินอะไรอ่ะกินอะไรข้างบนอ่ะ
เอ้ยเอ้ยได้ยินอะไรอ่ะไอ้แก
เอ้ย
ไอ้แกได้ยินไปทั่วเลยไอ้แกนี่มันเห็นเว้ยแกมันเห็น
เออเอออยู่ไหน
อ๋อยังไม่เห็นด้วย
เฮ้ยแต่อย่าร้อนรนดิ
อ๋อมันไม่เห็นนี่หว่าเออแต่จะโน่ไม่เห็นนี่มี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 เซ็กซี่มี
พี่แซมซ่อนไว้พี่แซม
มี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 เซ็กซี่มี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 
แต่ ไอ้กล้าพี่ได้กิน
แต่แนวแต่แนวแต่แนวแนวแต่แนวแต่แนวแต่แนวแนวแต่แนวแต่แนวแต่แนวแนวแต่แนวแต่แนวแต่
ไอ้กินน้ำ ตัว ไหนอะ
ไหนวะ
แนวมาแล้วมาแล้ว
พี่โอ๊ยกัด
อ๋อ
กล้า
ช่วยด้วย
เอ้า
ใครใครฆ่าผมผมใครฆ่าผมหักกันเดือนไว้หักกันเดือนไว้หักกันเดือนไว้มาแล้วมาแล้ว
ไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเออ
เอ้า เงิน
ไป
เฮ้ยเฮ้ยลุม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 
ไปไปแล้วไปแล้ว เอาดิใครฆ่าใครฆ่าขยะได้เพิ่มเงินเดือนให้เว้ยใครฆ่าขยะได้เพิ่มเงินเดือนให้เพิ่มเงินเดือนให้ค่าขยะ นี่ใครขยะเกิดนะขยะเกิดฆ่ามันได้ให้เงินเดือนให้เงินเดือนให้เงินเดือนค่าขยะค่าขยะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไฟให้เดือน
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว เอางี้เป็นใจแล้วใครฆ่าใส่คนได้ให้เงินเดือนเพิ่มเว้ยมาดิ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 
อะไรนะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิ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 
ไอ้ดูคนดู
ทุกคนดูดิครับทุกคนทุกคนดูไอ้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 พวกหิวเงินเดือนทุกคนดูดิพวกหิวเงินเดือนไอ้พวกหิวเงินเดือนมาแล้วทุกคนไอ้พวกหิวเงินเดือน
ไอ้เคน
ตรง กล้ากล้าเราหันกันกล้า
ไอ้พวกหิวเงินเดือนมาแล้วไอ้พวกหิวเงินเดือนมาแล้ว
กันกล้าเราหันกันรวมกันทุกคนรวมกันมือฆ่าแล้วหันกัน
ไม่มันจะหมดเวลาแล้วทุกคนเหลือไม่กี่ทีแล้วทุกคนมันเหลือจะหมดเวลาแล้วโอ้ยจะตีกู มาแล้ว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 
ตาย ตาย
มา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 
นี่นี่
มาตังช่วยด้วยมา
ดู
ไอ้
ตังมาตังช่วยด้วย
ไอ้กินตัวกินไอ้กินตัวกินแล้ว
อ้าอ้า เรียบร้อยกูแตก
ตีไม่ได้
เลือก
โอ้ยทุกท่านเคลียร์จะดูห่างกันเดือนนะครับทุกคนโอเคแล้วผมก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดตามช่องไซโคนเคียยะเคียคุงเคนทอสบาร์ดาฟิลแล้วก็ไฟหลุดด้วยกันช่องจอแม็กหน้าข้างหน้าเนี่ยมาดูกันว่าเป็นซ่อนแอบอะไรหรือว่าคอมเมนต์ด้วยกันนะทุกคนจะมาคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม เฮ้ยมึงเป็นตัวอะไรวะเนี่ยแบนที่ผายเจอกันนะทุกคน